สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราจะมาอ่านสระอึมีวงกลมกันนะคะ เด็กๆ เปิดหน้าที่ 34 ไทยเลยค่ะ 34 ไทยมี 3 กับ 4 นะคะ เด็กๆ ชี้ในวงกลมค่ะ สระอึมีวงกลม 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 อ่านว่าอึ ออ่างอใส่สระอึมีวงกลมนะคะ สะกดว่า อ อึ อึ ต่อไปนะคะ หอหีบหอใส่สระอึค่ะ สะกดว่า หอ อึ หึ ฝึกอ่านคำ มาดูที่คำแรกเลยนะคะ ตอเต่าตอใส่สระอึค่ะ ตออึ ตึ ตออึ ตึ เลื่อนมือถัดไปนะคะ ออ่างอใส่สระอึค่ะ ออึ อึ ออึ อึ ต่อไปนะคะ หอหีบหอใส่สระอึค่ะ หออึ หึ หออึ หึ ต่อไปนะคะ รอเรือรอใส่สระอึค่ะ รออึ รึ รออึ รึ ต่อไปค่ะ ฮอนกฮูกฮอใส่สระอึค่ะ ฮออึ ฮึ ฮออึ ฮึ ต่อไปค่ะ จอจานจอใส่สระอึค่ะ จออึ จึ มีตัวสะกดด้วยนะคะ จออึ จึ จึงอจึง อีกรอบหนึ่งนะคะ จอจานจอใส่สระอึนะคะ จออึ จึ มีตัวสะกดค่ะ จึงอจึง ต่อไปนะคะ ดอเด็กดอใส่สระอึ มีงองูเป็นตัวสะกดนะคะ ดออึ ดึ ดึงอดึง อีกรอบหนึ่งนะคะ ดออึ ดึ ดึงอดึง เลื่อนมือถัดไปค่ะ ตอเต่าตอใส่สระอึ มีงองูเป็นตัวสะกดนะคะ ตออึ ตึก ตึงอตึง อีกรอบหนึ่งนะคะ ตออึ ตึก ตึงอตึง ต่อไปค่ะ บอใบไม้บอใส่สระอึค่ะ บออึ บึ มีงองูเป็นตัวสะกดนะคะ บึงอบึง อีกรอบหนึ่งค่ะ บออึ บึ บึงอบึง ต่อไปนะคะถอถุงถอใส่สระอึมีงองูเป็นตัวสะกดเหมือนกันค่ะ ถออึถึ ถึงอถึง ถออึถึ ถึงอถึง ต่อไปนะคะ ขึ้นบรรทัดใหม่ค่ะดอเด็กดอใส่สระอึนะคะมีกอไก่เป็นตัวสะกดค่ะดออึดึ ดึกอดึกดออึดึ ดึกอดึก ต่อไปนะคะ ตอเต่าตอใส่สระอึนะคะมีกอไก่เป็นตัวสะกดค่ะ ตออึตึ ตึกอตึก ตออึตึ ตึกอตึกต่อไปนะคะ สอเสือสอใส่สระอึค่ะมีกอไก่เป็นตัวสะกดค่ะสออึสึ สึกอสึก สออึสึก สึกอสึกต่อไปนะคะนอหนูนอใส่สระอึค่ะนออึนึ นึกอนึก นออึนึ นึกอนึก ต่อไปค่ะลอลิงลอใส่สระอึมีกอไก่เป็นตัวสะกดนะคะ ลออึลึ ลึกอลึกลออึลึ ลึกอลึกต่อไปค่ะ เด็กๆมาดูที่ภาพแรกตรงนี้นะคะ เด็กๆเห็นภาพอะไรคะตอเต่าตอใส่สระอึนะคะมีกอไก่เป็นตัวสะกดค่ะ ตออึตึ ตึกอตึก ตออึตึ ตึกอตึกภาพนี้อ่านว่าตึกนั่นเองค่ะต่อไปนะคะ บอใบไม้บอใส่สระอึมีงองูเป็นตัวสะกดนะคะ บออึบึ บึงอบึง บออึบึ บึงอบึงนี่คือภาพบึงนั่นเองค่ะต่อไปนะคะลอลิงลอใส่สระอึค่ะมีกอไก่เป็นตัวสะกดนะคะ ลออึลึ ลึกอลึกลออึลึ ลึกอลึก ฝึกอ่านประโยคมาดูที่ภาพนี้นะคะภาพนี้เป็นภาพเด็กผู้ชายคนหนึ่งค่ะเขากำลังคุยกับคุณพ่ออยู่นะคะ วอแหวนวอใส่สระอีค่ะวออีวีต่อไปค่ะรอเรือรอใส่สระอะมีสองหัวค่ะรออะระต่อไปนะคะนอหนูนอใส่สระอึนะคะมีกอไก่เป็นตัวสะกดค่ะ นออึนึ นึกอนึกต่อไปนะคะทอถุงถอใส่สระอึค่ะมีงองูเป็นตัวสะกดนะคะ ถออึถึ ถึงอถึง ถออึถึ ถึงอถึง ต่อไปนะคะบอใบไม้บอใส่สระอึนะคะมีงองูเป็นตัวสะกดค่ะ บออึบึ บึงอบึง บออึบึ บึงอบึงต่อไปนะคะบอใบไม้บอใส่สระอัวค่ะ บออัว บัว บออัวบัว อ่านรวมกันนะคะวีระ นึกถึง บึงบัว ต่อไปค่ะบรรทัดที่2ค่ะวอแหวนวอใส่สระอีค่ะวออีวีต่อไปนะคะรอเรือรอใส่สระอะมี2หัวนะคะรออะระต่อไปค่ะจอจานจอใส่สระอะค่ะจออะจะต่อไปนะคะพอพานพอใส่สระอาค่ะพออาพาต่อไปนะคะบอใบไม้บอใส่สระอิค่ะบออิบิต่อไปนะคะดอเด็กดอใส่สระอาค่ะดออา ดาต่อไปนะคะปอปาปอใส่สระไอไม้มลายค่ะ ปอไอ ไปต่อไปนะคะบอใบไม้บอใส่สระอึนะคะมีงองูเป็นตัวสะกดค่ะ บออึบึ บึงอบึง ต่อไปนะคะบอใบไม้บอใส่สระอัวค่ะ บออัวบัวอ่านรวมกันนะคะวีระ จะพา บิดา ไปบึงบัว เก่งมากเลยค่ะ